ต้องดูที่ความเก่าพี่ ว้าว แล้วก็ซ่อมแบบบ้านๆไว้เลย พระแท้ เห็นบ่อยๆ
โอ้โห
ผมเชื่อว่า หลายคนคง โหแล้ววันนี้ได้อินโดจีนมาเยอะเลย สะใจผมจัง แม้จะหักสัก4ท่อน แต่ก็เข้าใจง่ายเนาะ คือต้องบอกนะไลฟ์วันนี้คุณไปไหนไม่ได้เลยขอบคุณดาว200ให้ถึง200ที่มอบให้นะเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าทีเด็ดจะออกมาตอนไหน
เนื้อสมเด็จโตถึงยุคเลยครับ
อ่ะนี่ขอบคุณคอมเมนต์ครับนะ ที่บอกว่าเนื้อสมเด็จโตถึงยุค หมอลาบเหรอลูก มีหลวงพ่อเงินบางคลานไหมครับสงสัยทำไมตลาดพระ หลายราคาจังหลัก 2-3 พันต้องดูที่ความเก่าพี่ ว้าว แล้วก็ซ่อมแบบบ้านๆไว้เลย เป็นไงองค์นี้เพื่อนๆขอคอมเมนต์องค์นี้หน่อย นี่นะพี่คมหักก็ยังดีนะ ช่วยอุดหนุนอาจารย์ครับเดี๋ยวก็ได้หมดหักก็ยังดีนะดูดิกี่ท่อนเนี่ย ถือว่าชิ้นส่วนเดิมยังอยู่ครบ ใช่ไหม ไม่ต้องไป เนี่ยฮะ เขาเรียกอะไรแค่ชิ้นเดียวบางทียังต้องเป็นหมื่นนะ
เนื้อสมเด็จโตถึงยุคสวยงามมากเนื้อนี้ถูกใจสายสมเด็จ โอ้โห
อ่ะ2 นาทีรายการแรก
ใครไม่มาวันนี้เสียดายแน่นอนรายการแรกนะครับ2 นาทีครับ พระแท้ดูสบายตาหักยังไงก็แท้ โคตรแท้ดูง่าย เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 8,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 8,000 บาทครับ2 นาทีนะพี่รายการนี้
นี่ นะเอาง่ายๆว่าอันเนี้ยแขวนได้ ชิ้นส่วนเดิมอยู่ครบ
เอาไปซ้อมขายได้เป็นแสนเลยแบบนี้ สวยงามมากเนื้อชัด พิมพ์ นิยม7ชั้นดูง่ายสุดๆอยู่ที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายเนื้อเก่าได้ใจจริงๆ
เวลาดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ลงกล้องหน่อยครับอาจารย์
ได้ครับ
โอ้โหอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
นี่ เวลาดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โหแล้วดูเนื้อ
มาที่ 10,000 บาทแล้วมาที่ 11,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ชิ้นส่วนเดิมยังอยู่ครบ นะ
มาที่ 11,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้พอเช็ดเลนกล้องแล้วเป็นไงเพื่อนๆ
ชัดเลย มาที่ 11,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 11,500 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ชิ้นส่วนเดิมอยู่ครบ
โอ้โห มาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้าย 30,000 ยังไม่แพงเลยครับองค์นี้ ชัดแจ๋วอยู่ที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหนี่
สภาพนี้ยังไงก็ต้องเป็นแสนพี่วิบูลย์สิทุนา
ชิ้นส่วนเดิมอยู่ครบ
มาที่ 12,200 บาทที่พี่มานะชัยมาที่พี่มานะชัย 12,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 12,200 บาทที่พี่มานะชัยครับราคาสุดท้ายสวัสดีครับอาจารย์โอ๊ตและแอดมินปิดไปแล้
แล้วสโลแกนพี่มานะชัยคือไม่ต้องซ่อม
ว สมเด็จ ใช่
ชอบแบบเดิมๆ
โอ้โห ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับ 12,200 บาทถ้วนมีอีกไหมครับสมเด็จถึงยุค
หายากแล้ว
ถูกกระเต้าสุขใจ
แล้วคนที่เขามีสมเด็จอยู่บ้านนะ เข้าใจง่าย
ใช่
แม่ บอกว่าอะไรรู้ป่ะ เชื่อไหมว่าตอนนี้ผู้จัดการมรดกผมไอ้เจ้าโอเนี่ยไม่สบาย วันนี้งานก็จะทำไม่ค่อยไทยหน่อยเพราะเจ้าโอไม่สบาย
โอ้นี่ในบาบัดอินสวย
อยากอะไรรู้ไหมแบงค์ อยากหากรอบใส่ให้พี่เขา
โอ้ สภาพนี้ยังไงก็ต้องเป็นแสน
อยากหากรอบใส่ให้พี่เขาไม่อยากจะส่งไปแบบนี้
ใส่กล้อง
อ่ะเดี๋ยวใส่กล่องดีๆไปให้ เราจะเข้าใจว่า โอเคแบงค์ แบบเนี้ย95
ใช่
เราจะเข้าใจว่า
เห็นภาพไหม
แบบเนี้ย
อิน
วัดอิน ใบหูเล็กๆ
สมเด็จช่วยๆมัน เอามายั่วอีกแล้ว <laughs> ลุงเลยครับองค์นี้ วัดอินดูง่าย โอ้โหเหนือ วัดอินองค์นี้สวยมาก
95หลังจะเหมือน95ทั่วไปตาแผ่นดิน
ประมูลพร้อมกัน2 องค์เลยโอ้โห
เห็นไหมหลังเนี่ยจะเหมือนหลัง นะพระปี95ทั่วไป
เนื้อกระแรง
แล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เข้าใจง่ายนะ เก็บท่านไว้ ถุงต่อไป
วัดอินพิมพ์นี้บางคนเล่นเป็นวัดเกตนอกพิมพ์ปิดแล้วตามได้25,000ครับ3 องค์ดิโอ้โหเด็ดจริง โอ้โห องค์นี้องค์เดียวก็เกินละพี่25,000
มีใครปิดไหม
โอ้
ใส่ไข่ปลาไปเลย
ใส่ไข่ปลาเลยนะ โอ้พี่ปิดเถอะ ปิดแล้วตามด้วย25,000ครับ โอ้โหนี่อีก
เอาอาจารย์แบงค์มา
ทีเด็ดเลย
สามองค์นี้ เอาองค์ไฮไลท์ก่อน
เจดีเล็ก
นี่คือพระสมเด็จโตเข้าใจง่ายเลยครับ
โอ้โหพี่ อาจารย์โอ๊ตให้จริงๆชุดนี้
ไข่ปลาขึ้นยัง
ขึ้นแล้วโอ้ยยังไม่ได้กดพี่ลืม
ยังไม่ได้กด
ใช่ลืม ดีเลยอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
ออกจากห้องน้ำพอดี นี่อาจารย์นะ แบงค์ลืมกดอ้าวองค์นี้ ส่องดูเนื้อกันไหมเอาที่ไหนก่อน
บางขุนพรหมเจดีเล็ก โอ้โห แจ่มเลยชุดนี้ องค์นี้หันหลังมาแท้เลย โอ้โหเพิ่งเห็นพระกัน โอ้โห เนื้อนี้เป็นอะไรก็แท้สายสมเด็จห้ามพลาด พิมพ์บางขุนพรหมครับองค์นี้
ใช่แล้วสมเด็จนะถ้าขนาดย่อมนี่คือแท้อัตโนมัติ
แท้อัตโนมัติ โอ้โห เส้นได้เล็กบางขุนพรหม ผมว่าเขาตัดขอบชิดครับองค์นี้ โอ้โหดูง่ายจริงครับแตกลายงานสวยมาก
อ่ะส่องนี่ ดูเนื้อกันให้ฉ่ำปอดดีกว่า ขอคอมเมนต์หน่อยครับ โอ้ขอบคุณดาวอีก50ดวงที่มอบให้ขอคอมเมนต์หน่อยครับ
บางขุนพรหมเลยครับดูง่าย โอ้โหพอลงกล้องนะ เนื้อเป็นเม็ดเม็ดเลยดูง่ายครับบางขุนพรหม
นี่
ม
วันนี้ถ้าใครอยู่ไลฟ์วันนี้นะ อันนี้พ่อโชติวัตโน
พี่สุพจน์บอกว่าประมูลครับ โหเหนือ
นี่พ่อโชติวัตโน คือทุกครั้งที่เวลาใครนั่งดูไลฟ์อยู่อ่ะ คุณจะได้ย่นระยะทางในการศึกษาพระ ได้รู้จักชื่อหลวงพ่ออะไร นะได้เห็นพระแท้
ดูง่ายจริงครับองค์นี้
นี่
สมเด็จพระโชติก็หายากสมเด็จบางขุนพรหมมีทั้งหมด8พิมพ์
โอ้โหพี่ พระทั้งหมด164พิมพ์สมเด็จโตสร้างครับ เราไม่ต้องไปจ่ายเป็นล้าน ได้แขวนพระสมเด็จโตเหมือนกัน
พอโชติก็เป็นหมื่นแล้ว
พอช่วยก็หายาก หาปากกา ไม่มีอะไรทำ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็น ผงใบลานสองหน้าฝั่งตะกรุด
เปิดเทียนเลย ผมชอบมากๆครับกับพระเหมาในรายการได้เห็นพระหลากหลาย
ถ้าฝังตะกรุดนี่คุณสบายใจเลยว่าแท้แน่ และถ้ายิ่งเป็นตะกรุดพิเศษนะตะกรุดเงินเงี้ย
หลวงพ่อโชติเริ่มเล่นพระใหม่ๆก็ได้ยินชื่อท่านแล้ว
อ่ะมาต่อไป
โอ้โหไลฟ์สดสันขวาน โอ้โห
ปิดท้ายสมเด็จ เจดีเล็กก็จะลำบากใจ เอาวัดเกตชัยโยไป
วัดเกตเลยดีกว่า
เอาวัดเกตชัยโยไป
วาสนาและบุญตาครับวันนี้ได้เห็น
ครับเอาวัดเกตชัยโยไป พระแท้ เห็นบ่อยๆ
โอ้โห ดูง่าย
นี่พระแท้เห็นบ่อยๆ
หกชั้นอกตลอดโอ้โห สวัสดีพี่บุญธรรมครับสวัสดีครับพี่
องค์สุดท้ายด้วยวัดเกตชัยโย
โอ้โห ยุคต้นเลยครับพิมพ์นี้
นี่องค์สุดท้ายด้วยวัดเกตชัยโย
เนื้อหาหลักล้านครับโซนนี้
ก็เนื้อพระสมเด็จโตก็โซนนี้แหละครับอันนี้ให้เป็นวัดระฆังเป็นวัดเกตเป็นวัดบางภูมิก็คือแท้ออโต้
ใช่ เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วมาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว โอ้โหพี่องค์นี้พิมพ์ชัดสวยจริง อยู่ที่ 15,000 บาทครับเปิดแรกครับ วันนี้หน้าพระในตำนานทั้งนั้นเลยครับสุดจริง อยู่ที่ 15,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว <coughs> มาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าบอกว่าได้แขวนแบบนี้ องค์นี้คือคุณแขวนได้ทั่วไทย
ชมเนื้อบริเวณที่แตกหักครับพี่บุญใจ
ได้เลยไป
มาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย เนื้อโซนตุ๊บตับเนื้อเดียวโซนนิยมครับ อยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เข้าใจง่าย
มาที่ 18,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ โอ้ผมใส่ด้วยนะ
เหลือเวลาแบงค์บอกผมใส่ด้วยได้ไหมพี่โอ๊ต
โอ้พี่ผมใส่ด้วยได้ไหมตรงนี้
50 กว่าวินาที
โอ้ พี่อยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ยังซื้อ100 ปียังซื้อ09ไม่ได้เลย
เดี๋ยว โอ้พี่อยู่ที่ 18,000 บาทมาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้เป็นรายการปิดท้ายประทับใจไหมฮะ
มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใครนอนดึกโชคดี
มาที่ 20,500 บาทครับราคาสุดท้าย
รับบ่ได้คุณใส่ปลักไปเลยว่าไอราคาเนี้ยคุณไม่มีทางได้วัดเกตแท้ๆแบบนี้
โอ้ย แบบนี้ต้องแตกหักมานานเพราะเนื้อจะเป็นก้อนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นสมเด็จเนื้อเดียวพี่อยู่ที่ 25,000 บาทราคาสุดท้าย
พ ลิกหลังมานี่เนื้อวัดระฆังเลย
โอ้โห มาที่ 25,000 บาทมาที่ 21,000 บาทมาที่ 21,200 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 21,200 บาท
พลิกหลังมาวัดระฆังเลย
มาที่ 21,500 บาทราคาสุดท้ายอยู่ที่ 21,500 บาทครับราคา
โอ้ย ให้เหลือชิ้นส่วนแค่นี้คุณยังต้องเดินเป็นหมื่นเลย
อยู่ที่ 21,500 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห
อันนี้จัดว่านะดูง่ายเข้าใจง่าย
มาที่ 21,500 บาทนะครับราคาสุดท้าย
อะไรกันครับ
อยู่ที่ 21,500 บาทครับราคาสุดท้ายนาฬิกาดังแล้วพี่
น้ำลายหมดแน่นอนผมบอกเลยต้องใส่ย้ำตัวเองไว้เพราะราคานี้กับวัดเกตแท้ๆแบบนี้6ชั้นอกตลอด
โอ้ วัดเกศไชโยมาที่ 23,500 บาทที่พี่ชาติพล อยู่ที่พี่ชาติพล 23,500 บาท ราคาสุดท้าย
ต้องมา 6 ชั้นอกตลอด
โอ้โห
พี่ฉัตรพลตามมาเก็บสแปร์
พี่พงศกรพันงาม
2นะไม่ทัน
นิดเดียวพี่ ปิดไปที่พี่ชาติพลนะครับ 23,500 บาททวน
ให้ฉ่ำปอด อร่อยเหาะจริงๆเนื้อนี้
โอ้โห มีอีกสักองค์ไหมครับสมเด็จโอ้โห
พอแล้วเพราะว่าวันนี้ผมไม่ไหวแล้ว ตื่นเช้า ไปทำภารกิจรับเช่าพระมาบรรยายพระให้เพื่อนๆฟัง จนมาถึงเวลานี้ นี่ องค์นี้เป็นไงขอคอมเมนต์องค์นี้หน่อยพี่ชาติพล มารายการสุดท้ายเชื่อไหมครับว่าพระที่ผมได้มาวันนี้นะ ที่แบ่งปันไปตอนเนี้ย สัก 20% เอง อีก 80% นี้พรุ่งนี้พบกัน
จี๊ดจริงๆพี่ชาติปืนกล
เนาะ
สุดๆเลยครับองค์นี้เนื้อวัดระฆังชัดๆ
วันนี้ต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
โอเคโอเคโอเคพี่จัดพล
พี่ชายผมต้องโอเคอยู่แล้ว ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่าน พรุ่งนี้เราจะพบกันใช่ไหมแล้วก็ตื่นเต้นแน่นอนนะสวัสดีครับ